ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในทุกสมรรถนะในการทำงานในปัจจุบัน นั่นก็คือเรื่องทักษะชีวิตหรือ Life Skill นะคะ ซึ่งส่งผลอย่างมากต่อการทำงานให้ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ต้องบอกเลยนะคะว่าในปัจจุบันนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ได้มีการวิจัยออกมาค่ะ ว่าคนเรานะคะที่มีทักษะชีวิตนะคะที่ดีก็คือความสามารถที่บุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ จะสามารถเผชิญกับชีวิตประจำวัน แล้วยังคงประสบความสำเร็จมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและการทำงานนะคะ หรือมี well-being นะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ในทุกการทำงานและการใช้ชีวิตจะต้องมีทักษะชีวิตหรือ life skill ที่ดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทั้งต่อตัวเอง ต่อครอบครัวและประเทศชาติและสังคม เพราะอะไรคะ พบว่าคนที่มีทักษะชีวิตที่ไม่ดีนะคะ มักมีปัญหาสุขภาพจิต การติดยา การใช้ความรุนแรงในครอบครัว และปัญหาอื่นๆที่ส่งผลทำให้สังคมและคนรอบข้างตัวเองไม่มีความสุขนะคะ เราอาจเคยได้ยินว่าหลายๆคนนะคะ มีเงินนะคะ รวย ร่ำรวยนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ดาราเกาหลีทั้งหลายนะคะ แต่ฆ่าตัวตายในที่สุดนะคะ สิ่งเหล่านี้เองมักเบื้องหลังมักจะพบว่า คนเหล่านี้มีปัญหาเรื่องทักษะชีวิตค่ะ เห็นความสำคัญของทักษะชีวิตแล้วนะคะ เรามาดูองค์ประกอบค่ะ แล้วทักษะชีวิตนะคะ มีองค์ประกอบอย่างไรนะคะ บอกเลยมีองค์ประกอบแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะคะ อย่างแรกเลยคือทักษะชีวิตสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ หรือ daily life skill นะคะ คืออย่างไรนะคะ ก็คือความสามารถที่ทำให้คนคนหนึ่งดูแลตัวเอง ใช้ชีวิตให้อยู่รอดได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นต้องสามารถ อยากออกไปข้างนอกต้องสามารถไปได้ รู้วิธีที่จะทำยังไงให้เดินทางแล้วปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เรียกว่าทักษะการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เรียกว่าทักษะเฉพาะบุคคลและทักษะทางสังคมค่ะ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นต้องมีทักษะชีวิตในการที่จะสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะคะ ในการมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม จะเห็นได้ว่าทักษะเหล่านี้นะคะ เป็นทักษะที่ปัจจุบัน เด็กๆยุคใหม่ของเรานะคะ จะถูกสอนในโรงเรียนมากขึ้น เช่นอะไรคะ เช่นความมีจิตอาสา ต้องรู้จักมีระเบียบวินัยเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ต้องรู้จักเสียสละนะคะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าทักษะเฉพาะบุคคลและมีความสำคัญในฐานะทักษะทางสังคมค่ะ และองค์ประกอบสุดท้ายนะคะ ก็คือทักษะด้านอาชีพค่ะ แน่นอนไม่มีงานก็ประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุขไม่ได้นะคะ ก็คือเราต้องมีทักษะชีวิตในเรื่องการประกอบอาชีพ เพื่อให้เป็นองค์ประกอบสุดท้ายที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข องค์ประกอบทักษะประกอบอาชีพมีอะไรบ้างนะคะ ก็เช่น ความสามารถที่เราจะรู้ว่าอาชีพอะไรเหมาะสมกับเรานะคะ หรือความสามารถในการแสวงหาว่าได้ทำงานนี้แล้วนะคะ จะสามารถรักษางานนี้ให้คงอยู่ได้อย่างไรนะคะ รวมทั้งสามารถ มีความสามารถในการเรียกว่าถ้าเราตกงานจากงานงานหนึ่งเรายังมีทางเลือกอะไรอีกในการประกอบอาชีพนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เรียกว่าทักษะการประกอบอาชีพนะคะ และเป็นส่วนประกอบสำคัญในทักษะชีวิตค่ะ อันนี้องค์การอนามัยโลกบอกเลยนะคะว่าควรจะมี สาม ด้านนะคะ อย่างแรกก็คือด้านการใช้ปัญญาค่ะ ภาษาวิชาการจะเรียกว่าด้านพุทธิวิสัยนะคะ อันนี้ก็คือการใช้ปัญญาเนี่ยจะประกอบด้วย เรามีความสามารถทักษะในการคิดวิเคราะห์ได้ถูกต้องไหม มีความคิดสร้างสรรค์ไหม อย่างนี้เป็นต้น ก็คือการใช้ปัญญานะคะ ด้านที่สองนะคะ เรียกว่าด้านการใช้อารมณ์และความรู้สึกค่ะ เช่น ต้องมีความตระหนักรู้ในตัวเองว่าปัจจุบันเรามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ และหรืออันที่สองคือทักษะในการเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เรียกว่าทักษะด้านอารมณ์หรือจิตตพิสัยค่ะ และสุดท้ายคือ นะคะ ทักษะพิสัยนะคะ ทักษะพิสัยก็คือเป็นลักษณะทักษะที่บ่งบอกถึงการแสดงออกนะคะ เช่น การสื่อสาร การสร้างความสัมพันธ์ การตัดสินปัญหานะคะ และการจัดการความเครียดและอารมณ์ตัวเองนะคะ และนี่คือทั้งสามองค์ประกอบนะคะ ที่ทำให้เรามีทักษะชีวิตที่มีความสุขได้ค่ะ